มาฟังแม่ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แกเว้าหยัง อยากให้แฟนคลับ FC ได้ฟังจากว่าแกเว้าอันใดเป็นอันใดไปจั่งใดมาจั่งใดเด้อ แกบอกว่าตามข่าว แกก็ไม่พูดอะไร ว่าซั่น แกว่าจั่งซี้
เป็นประเทศที่หนาวแล้วเราต้อง
แกไปอยู่ต่างประเทศเนาะ
ข้อยฮู้ว่าคนเบิ่งหลายเพราะหยังมื้อนี้ เพราะอะไร คุณได้สิทธิ์นั้น ก็บ่บอกอีหยัง เพราะว่าไม่ใช่เรื่องของเรา ก็ตามข่าว ข้อยก็อย่าบอกว่าไม่ดูข่าว ไม่ได้ดูข่าว แต่มีคนส่งมาให้ เออ มันเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์หมู่เจ้า การพบการจากการกลับมาเจอกัน มันเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์บนโลกใบนี้ สูญเสีย อยู่กันตลอดไปนู่นนี่นั่น มันเป็นเรื่องธรรมดา เพราะว่าข้อยอายุเฒ่าขนาดนี้แล้ว ข้อยอะ มันก็เห็นโลกมาหลายแล้วเนาะ เห็นอะไรมาเยอะ เห็นอีหยังมาเยอะ มันก็เลยเป็นเรื่องที่ว่า มันเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้ว เป็นเรื่องของมนุษย์ขี้เหม็น มันเป็นเรื่องปกติ เอาเว้าเคสของอีพ่อกับอีแม่ก็ได้ คุณพ่อสมพรกับคุณแม่นวลจันทร์ รักกันมาก รักกันมาก แล้วก็มีผัวเดียว เมียเดียว อันนี้ข้อยเชื่อคนสมัยนั้นอาจจะมีผัวเดียวเมียเดียว บางคนก็อาจจะมีสองสามผัวหรือสี่ห้าเมีย มันเป็นเรื่องปกติหมู่เจ้า คือ อุ้ย อีพ่อนี่ อีแม่แล่นนำพุ้นเด้ แล่นนำเด้ บ่มีรถตะกี้แล่นนำก้นกันเลยเด้ ข้อยว่าแล้วมันนี่ คนขึ้นดูเยอะเพราะเรื่องนี้ใช่ไหม เพราะเรื่องอะไร ทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลง เหนื่อยแค่ไหน อะไรยังไง ทุกคนบ่เมื่อย ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะโพสต์เหนื่อย มีเสียใจ มีท้อ มีนู่นมีนี่ ข้อยเชื่อว่าบนโลกใบนี้ ถ้าไม่อยากเหนื่อย ก็วันสุดท้ายแค่นั้นแหละ คนรวยก็เหนื่อย คนจนก็เหนื่อย คนรวยได้สิทธิ์ดีกว่าคนจนนิดนึง แต่ว่าถามว่าเหนื่อยทุกคนไหม เหนื่อยจ้ะ ท้อมันมีทุกคนนั่นแหละ ตัวข้อยก็มี มีทุกอย่างในตัวนะ ข้อยมีทุกอย่างในตัวนะ ข้อยบ่แม่นแบบ ฉันเป็นคนดี บ่จ้ะ ฉันเป็นคนดี มันไม่เข้าประเด็นหรอก พูดแค่นี้เห็นไหม คนดูเป็นพันนี่ มันเป็นเรื่องแปลกอยู่ คือแปลกมาก ถามว่าดูข่าวไหม ไม่ได้ดูข่าว แต่มีคนส่งมาให้ ส่งมาให้นี่หมายถึงว่าเขาก็ไม่อยู่ฝั่งไหนหรอก เขาเป็นห่วงทั้งสองฝั่ง ข้อยตอบหยังได้บ่ ข้อยก็ตอบบ่ได้ เพราะว่ามันชีวิตของข้อย ข้อยยังเอาตัวไม่รอดเลย ชีวิตข้อยเนี่ย เป็นห่วงเขาไหมนู่นนี่นั่น ข้อยเข้าใจว่า FC เป็นห่วง แต่เฮาอยู่ในโลกโซเชียลมีเดีย แค่ดูแล้วก็เรามองตัวเราให้ มันเป็นเรื่องปกติ โซเชียลมีเดีย คนดังนู่นนี่นั่นมา แต่มันเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์เจ้า เดี๋ยวมันก็ย้อนกลับมามองตัวเองว่าสิ่งที่เราเห็นตามข่าวนู่นนี่ เฮามองย้อนมาเบิ่งเฮาว่า เราเพอร์เฟกต์แค่ไหน เราอะไรไง เอาง่ายๆ เฮาเมื่อยบ่ คนอื่นโพสต์เมื่อย เราเหนื่อย เราเหนื่อยมากกว่าเขาอีก แต่ว่าปัญหาของใครของมัน ให้กำลังใจกันได้ แต่ว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติมันเจ้า ไม่ใช่เอาบรรทัดฐานชีวิตของตัวเอง เพื่อที่จะมาพูดเรื่องคนอื่นนู่นนี่นั่น บ่ได้ออกสื่อ แต่มนุษย์คนเฮามันเป็นเรื่องปกติอีหลี มันมีการเปลี่ยนแปลง ทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลง มาอยู่นำกัน ก็ตายหนีปะกันคือเก่า มนุษย์โลกนะ แค่นี้จริงๆ ข้อยนี่ อย่านับ บ่ถามว่ามีจักผัว มันเป็นเรื่องปกติ ใจหายนู่นนี่นั่น ใจหาย ข้อยนี่ถือว่าข้อยเจออีหยังมาที่หนัก เข้าใจปะ หนักทั้งชีวิต ข้อยได้รับมือกับมันได้ น้ำตาไหลไหม มี มีเสียใจบ่ มี แต่เราต้องอยู่ต่อ เข้าใจปะ ให้กำลังใจ มีคนให้กำลังใจมากมาย นู่นนี่ คนด่าก็มี ข้อยยังอยู่ได้เลย มันเป็นเรื่องปกติ แน่นอน มันเป็นข่าว ใครก็อยากรู้อยากเห็น มันเป็นเรื่องธรรมดา ข้อยดูข่าวไหม ข้อยไม่ได้ดูข่าว คนส่งมาให้ เหมือนว่าข้อยไปจอบดูอะไรไหม ไม่ มีคนมา แล้วก็คุยกับหลังบ้านพร้อม ข้อยก็แค่ว่า มันเป็นเรื่องการเปลี่ยนแปลงในทางทิศไหนก็ช่าง มันก็คือการเปลี่ยนแปลง มันเป็นธรรมดาของโลกมนุษย์ มันไม่หยังยั่งยืนดอกหมู่เจ้า ทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงอยู่บนโลกใบนี้ อะไรก็เกิดขึ้นได้หมด จนนาทีสุดท้ายคือไปเผาถ่านนั่นล่ะ ไม่คิดไม่เหนื่อยไม่อะไร ก็อยู่หายใจต่อค่ะ บ่ต้องเครียดนำเขาดอก ขอบคุณที่ให้กำลังใจกันหลายๆ คน ตัวข้อยหรือคนรอบข้าง ไปให้กำลังใจคนอื่น มันเป็นเรื่องธรรมดาจ้ะ เราอยากรู้อยากเห็นมันเป็นเรื่องธรรมดา แต่ต้องไปคอมเมนต์ให้เกียรติเขาด้วยนะ ไม่ใช่ว่าบางคนไปคอมเมนต์เนาะ อันนี้นี่ข้อยด้วยความหวังดี ข้อยก็ยังอยากให้ทุกอย่างกลับมาคือเก่าอยู่ แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องของเขา เราอยากรู้อยากเห็นเราไม่ผิดหรอก เพราะว่าเขาก็เป็นคนในสื่อ แล้ว อย่าไป มีคอมเมนต์หนึ่งข้อยบ่โอเคอยู่ เพราะว่า แต่มันก็เป็นเรื่องจริงนะ เอ้า เรื่องจริงที่มันเกิดขึ้นได้ในรอบด้าน แต่เรื่องจริงของเขาสองคนนี่เราไม่รู้หรอก เพราะคนหนึ่งก็พูดออกมา ทุกคนอะปกป้องตัวเองเสมอ มนุษย์คนเราปกป้องตัวเองเสมอ บ่ว่าข้อย บ่ว่าไผก็ซ่าง บางคนอาจจะพูดในแนวทางอีกแบบหนึ่ง ทุกคนจะปกป้องตัวเองเสมอเมื่อมีการเปลี่ยนแปลง ทุกคนนี่สิปกป้องเจ้าของที่สุด มีคอมเมนต์หนึ่งพูดเรื่องหมัน ก็คอมเมนต์ได้ แต่ว่าอย่าไปอิหยังหลายนะหมู่เจ้า ให้เกียรติเจ้าของ การไปคอมเมนต์รุนแรงมันเหมือนไม่ให้เกียรติตัวเองนะ ไม่ใช่ว่าไปคอมเมนต์ให้เขาแล้วกูสะใจ นู่นนี่นั่น เฮาบ่ฮู้เรื่องของเขา มนุษย์โลกหมู่เจ้า แค่ให้กำลังใจก็พอแล้ว วิจารณ์ได้แต่อย่าเยอะ เพราะว่าหยัง มันสิเข้าเจ้าของ เรื่องหมัน เรื่องหมัน งงๆ กันอยู่ใช่ไหม ข้อยพยายามที่จะไม่พูดชื่อ แต่หมู่เจ้า ข้อยฮู้ หมู่เจ้าเข้ามาเบิ่งหลายๆ นี่ หมู่เจ้าเว้าถึง ข้อยเว้าถึงเรื่องหยังน่ะจะรู้ เว้าเรื่องหมัน ข้อยบ่ได้ออกชื่อไผเด้ เว้าเรื่องหมัน ข้อยสิเว้าให้ฟัง การทำหมันนี่ มันเกี่ยวไหม เราไม่รู้เรื่องกับเขาหรอก เขาอีกฝั่งหนึ่งยังไม่ได้พูดอะไรเลย แค่ออกมาแก้ต่างเฉยๆ ข้อยก็บ่ได้อยู่ฝั่งใด เพราะว่าทุกอย่างเกิดกระทำจากการผู้คนมาอยู่ด้วยกัน มันเป็นเรื่องธรรมดา พูดเรื่องทำหมันนะ ข้อยยังบ่ฮู้เลยอีกฝั่งหนึ่งทำหมันนะ ข้อยไม่รู้เรื่อง เพราะข้อยไม่ได้ไปติดตามนู่นนี่นั่น อีแม่นี่เฮ็ดหมันมานี่ อีแม่ป่วย ป่วยบ่เซา บัดนี้พี่น้องหมู่ข่อยผู้หนึ่งเฮ็ดหมันมาเป็นบ้าเซิง ไปทั่วทีป มักเซิงว่าเถาะ กับตายด้าน มีตายด้าน มีป่วย แล้วก็มักเซิง แต่โตข่อยยังบ่ได้เฮ็ดหมัน ข่อยบ่กล้าเฮ็ดหมัน ข่อยย้านข่อยมักเซิง แต่นี่ก็ยังหาหม่องเซิงลงบ่ได้อยู่ พูดยังไงไม่ให้เขาฟ้อง ข่อยบ่ได้บอกชื่อไผเลยดิ อย่ามานะ อย่ามานะ ข่อยบ่ได้อยู่ฝั่งไผพร้อม ทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลง ก็โลกคู่มือช่วย เดี๋ยวให้กำลังใจกันนู่นนี่วิจารณ์ คนวิจารณ์ก็ระวังดีๆ ด้วย วิจารณ์เยอะไม่ได้นะ ให้เกียรติตัวเอง การไปวิจารณ์คนอื่นแย่ๆ มันเหมือนไม่ได้ด่าเขานะ มันวิจารณ์ตัวเองนะ เพราะว่าอะไร มันด้อยค่าเจ้าของเด้ อย่าไปวิจารณ์อีหยังหนัก แต่ข่อยไปเบิ่งคอมเมนต์ก็บ่ได้วิจารณ์หนักดอก ก็เดี๋ยวมันก็ผ่านไป เดี๋ยวมันก็ผ่านไปทุกเรื่องอะ ทุกคนต้องเจอทุกเรื่อง อันนั้นเนี่ยไปหัวเราะหยัง เอาเว้าเรื่องหมัน อีแม่นี่ป่วย แต่ข่อยฮู้ความมาอีแม่ไปเฮ็ดหมัน คุณแม่นวลจันทร์มีลูกแฝดนะ คุณแม่นวลจันทร์มีลูกเจ็ดคนนะ ไม่ได้พูดเรื่องคนอื่นนะ พูดเรื่องครอบครัวตัวเองนะเนี่ย เขาก็ขึ้นหลายแท้ คือขึ้นหลายแท้ ข่อยบ่ได้อยู่ฝั่งไผ เพราะว่าอะไร ดูแลตัวเองก่อน เรื่องคนอื่นเขาไม่เสือกหรอก นั่น พุ้นน่ะมาเต็มบ้านเต็มเมืองคอมเมนต์ ดีดว่าซั่น เฮ้ย เว้าเรื่องเฮ็ดหมัน เอง เว้าเรื่องหมันน่ะก็บ่ได้
ฟังสรุปสั้นๆ เดี๋ยวคุณแม่เพิ่นสรุปเนาะ
ลูกสะใภ้ตกใจเพราะนั่งรถเที่ยว ตกใจมากเลยค่ะ
เห็นแล้วเนาะค่ะ ว่าเป็นจั่งใด
โอ้ ข้อยก็บ่ฮู้นำดอก
เห็นบ่
ผู้เจ้าก็เบิ่งในข่าวนั่นแหละ ข้อยก็บ่ฮู้นำดอก
ลาวก็เว้าถืกเด้คุณยายนี่
จริงเหรอ จริงเหรอ มีคนส่งมาเต็มหลังบ้านเลย
เอา มื้อนี้ก็สรุปเนาะ คุณแม่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ลาวก็เป็นผู้ใหญ่ที่ยอดเยี่ยมคือกันคนหนึ่ง แกก็บ่เข้าข้างไผ บ่เข้าข้างลูก บ่เข้าข้างลูกสะใภ้ ลาวก็อยู่เป็นกลาง ลาวก็มีจิตใจถือว่าลาวก็ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านโลกมามาก ลาวก็เข้าใจชีวิตทุกสิ่งทุกอย่างหมด คุณแม่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ย กับลาวก็เข้าใจน้องแพรวพราว ลาวก็เข้าใจลูกชายเนาะ คือลาวบ่ก้าวก่ายผู้ใดทั้งสิ้น ให้มันเป็นเรื่องของธรรมชาติโลกนี่ล่ะ มนุษย์ก็คือมันเป็นแบบนี้กันทั่วโลกนั่นล่ะ นอกจากว่าตายอย่างที่แกว่านั่นล่ะ วันสุดท้ายนั่นล่ะ มันก็จบ เอา มื้อนี้ยายแสงก็มีข่าวสารให้แฟนคลับ FC ฟังส่ำนี้ล่ะ ผู้ใดชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้แหน่จ้า มื้อนี้ขออนุญาตลาไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า